ครับสวัสดีครับผมเจตพงษ์โชคสวัสดิ์วรกุลนายอำเภอโคกสำโรงครับ เนื่องด้วยใกล้เทศกาล สงกรานต์นะครับหรือว่าวันปีใหม่ไทยนะครับผมก็เชื่อว่าทุกท่านคงจะมีการเดินทางไม่มากก็น้อยนะครับในเรื่องการกลับภูมิลำเนานะครับก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับมีความสุขในทุกๆท่านนะครับได้กลับไปเยี่ยมครอบครัวในวันหยุดนะครับและขอมีความอบอุ่นในปีนี้นะครับได้พบญาติผู้ใหญ่นะครับทั้งนี้เนี่ย ผมเองนะครับผมก็ขอในนามของชาวอำเภอโคกสำโรงนะครับก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับได้ดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับร่ำรวยเฮงๆทุกท่านครับขอบคุณครับ
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ